สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋า หรือว่าน้องหวึ่งนะคะ วันนี้น้องหวึ่งก็จะมาสรุปผลหวยลาวพัฒนาของวันที่ 22 เดือน 7 ปี 64 นะคะ พี่น้องจ๋า ก็ยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า พูดคุยคอมเมนต์ทักทายกันได้นะคะ ใครที่โชคดีเนาะ มาดูผลออกกันนะคะ ผลออก 6 ตัวก็คือ 61 91 64 นะคะ 61 ก็คือล่างของ 6 ตัวเนาะ แล้วก็ 91 ล่างของ 4 ตัวนะคะ แล้วก็บนก็คือ 164 นะคะ พี่น้องจ๋า มาดูผลของน้องหวึ่งนะคะ น้องหวึ่งก็ให้เด่นไป เด่นที่ 6 รอง 1 กับ 0 เนาะ เด่นที่ 6 รอง 1 กับ 0 นะคะ มาดูล่างกันนะคะ พี่น้องจ๋า ล่างของ 6 ตัวเนาะ 61 นะคะ พี่น้องจ๋า 6 มานะคะ 1 มานะคะ พี่น้องจ๋า แล้วก็ 61 เข้าตรงๆ นะคะ พี่น้องจ๋า อันนี้ก็เข้านะคะ ส่วนล่างของ 4 ตัวนะคะ ล่างของ 4 ตัว 1 มา 9 มานะคะ พี่น้องจ๋า แล้วก็น้องหวึ่งมี 19 ตัวกลับนะคะ ที่ชอบนะคะ อันนี้ก็เข้าตัวกลับนะคะ ส่วน 164 นะคะ พี่น้องจ๋า 64 น้องหวึ่งก็เข้าตรงๆ นะคะ พี่น้องจ๋า เข้าตรงๆ นะคะ อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ พี่น้องจ๋า 619 นี่นะคะ พี่น้องจ๋า เพราะว่าน้องหวึ่งก็รู้แค่ ส่วนมากก็จะรู้ 4 ตัวเนาะ 6 ตัวนะคะ พี่น้องจ๋า ไม่รู้ได้หรือเปล่าเนาะ 64 46 3 ตัว 3 ตัวก็ไม่มีนะคะ พี่น้องจ๋า 3 ตัวนี้ก็เกือบได้โต๊ดเนาะ พี่น้องจ๋า แต่ว่าน้องหวึ่งเป็น 0 ตรงนี้เป็น 1 เนาะ สรุปแล้วนะคะ หวยลาวพัฒนาวันนี้นะคะ เข้าหมดเลยนะคะ พี่น้องจ๋า ทั้ง 6 ตัว ทั้ง 4 ตัวนะคะ 61 เข้าตรงๆ นะคะ ของ 6 ตัวเนาะ ล่างของ 6 ตัว 91 น้องหวึ่งมี 19 ตัวกลับนะคะ ของ 4 ตัวนะคะ แล้วก็บน 64 นะคะ เข้าตรงๆ นะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้เข้าทั้งหมดเลยนะคะ ยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะคะ โอ้ย น้องหวึ่งก็ตื่นเต้นแทนพี่น้องจ๋า ใครที่ตามชุด 2 ตัวบนล่างของน้องหวึ่งนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวนะ งวดนี้ก็ต่อจากงวดที่แล้วเนาะ ชุด 2 ตัวบนล่างนะคะ เดี๋ยวนะ อันนี้ก็ต่อจากงวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้วก็เข้า 73 73 ตรงๆ เนาะ วันนี้วันที่ 22 นะคะ พี่น้องจ๋า 22 22/3/7 น้องหวึ่งเขียนเดือนผิด 64 พฤหัสนะคะ อันนี้ก็งวดที่ 4 ติดนะคะ พี่น้องจ๋า กค นะคะ เดี๋ยวจดไปด้วยค่ะพี่น้องจ๋า น้องหวึ่งก็จะลืมเนาะ 61 91 64 อันนี้บนก็เข้าที่ 64 ล่างก็เข้า 61 91 นะคะ พี่น้องจ๋า อันนี้เข้าหมดเลยเนาะ ก็ยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะคะ ใครโชคดีกันบ้างคะ บอกน้องหวึ่งด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า จะได้มีกำลังใจทำแนวทางออกมาแบ่งปันอีกเนาะ ตื่นเต้นแทนพี่น้องจ๋า ดีใจหลายค่ะพี่น้องจ๋า วันนี้น้องหวึ่งก็มาสรุปอย่างเดียวนะคะ พี่น้องจ๋า ยินดีด้วยนะคะ ไว้เจอกันวันที่ 26 ไว้เจอกันวันจันทร์นะคะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวถ้าเสร็จเร็วก็จะรีบลงให้นะคะ ยังไงก็ยินดีด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ